วันที่ 11 ตุลา 2563 ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ถือว่าโอกาสดีครับจะเดินทางไปที่วัดหินเหล็กไฟครับ วัดหินเหล็กไฟนี้อยู่ที่ภูหินเหล็กไฟ อยู่ที่ตำบลโคกก่องอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับ เป็นวัดของพระอาจารย์ชุมพลกิตติโก วันนี้ก็เป็นวัดที่สวยงามและก็วัด ที่มีชื่อเสียงอีกวัดหนึ่งครับของอำเภอชานุมานอำนาจเจริญ มาถึงแล้วครับนี่คือบริเวณหน้าวัดครับ ซุ้มประตูทำได้สวยงามมาก เป็น รูปพญานาคพันซุ้มประตูครับ วันนี้มีบุญกฐิน วันที่ 11 ตุลาคม
หัวโตมาแม่หัวโตอยู่ใส่ซ่อง
2563 มีบุญกฐินครับก็ พี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงชาวอำเภอ
รีบมาได้ไว ให้เวลา 30 นาทีหมดไปแล้ว25 นาที
ใกล้เคียงก็มาทำบุญครับที่วัดหินเหล็กไฟแห่งนี้
เฝ้ามากครับเฝ้ามาก
เดี๋ยวเราก็จะชมทางเข้าวัดครับ อันนี้คือทางเข้าวัด ท่านพระอาจารย์ชุมพลก็ได้จัดวัดจัด ทางเข้าได้สวยงามจริงๆครับ ถือว่า เป็นแลนด์มาร์คของวัด เป็นวัดที่ มีการพัฒนาครับ เป็นวัดที่รูปแบบใหม่ๆ จัดให้ เด็กๆเข้ามาแล้วก็อยากจะ
ฟังสัญญาณจากศูนย์ประชาสัมพันธ์นะครับทุก5 นาทีปล่อยรถขึ้นมา
เดินชม พุทธศาสนิกชนเข้ามาแล้วก็
นะครับ เน้นทุก5นาทีปล่อยรถขึ้นมาได้นะครับแล้วก็
ชื่นชมครับ กับทัศนียภาพของวัดที่ท่านจัดได้สวยงามท่านจัดสวนไว้
เจ้าที่ ด้านบนจะปล่อยรถลงไปเองนะครับฉะนั้นอย่าปล่อยขึ้นมา
ถ้าเดินเข้ามาทางด้านประตูก็จะอยู่ฝั่งขวามือครับ
เร็วเกินไปนะครับ
พี่น้อง
ก็จะมองเห็นเป็นสวน
รวบไปเลยครับ
อันนี้เรามองย้อนไปที่ทางเดินกลับครับ
ขณะนี้เอากระถินออกไปเลยครับพี่น้องต้นกระถินพี่น้องนะครับ
ทีนี้เราก็ จะแพนให้เห็น
ออกไปเลยครับออกไปเลย
ฝั่งทางด้านสวนที่จัดสวนไว้
เพราะว่าใส่เวลาเป็นชั่วโมงไปได้พี่น้อง
ตรงนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของวัดครับ
เอาอยู่หมองใดนี่ล่ะผู้ละนาปฐมหลวงผู้ละพี่น้อง
เวลาญาติโยมมาทำบุญแล้วก็
ก็ขอนำเรียนพี่น้องญาติโยมทุกท่าน
จะ มาพัก
ที่ได้เดินทางเข้ามา
ตรงนี้พักผ่อนอิริยาบถได้มาถ่ายรูปถ่ายแล้วจัดได้สวยจริงๆครับ
สถานที่แห่งภูหินเหล็กไฟนะครับประกาศประชาสัมพันธ์
จัดสวน
นำต้นออกไปเลยครับต้น
และก็เด็กๆก็ชอบครับ สวยงามมาถ่ายรูปวัยรุ่น
กฐินเท่าเนี่ยเพื่อจะได้แห่นะครับเป็นพิธี
ก็ชอบ ตอนนี้ นางรำครับที่เตรียมตัวจะรำแห่กฐินก็
นะครับเฮ็ดกฐินบ่ได้เฮียเพิ่นบอกว่าบ่ได้บุญว่าซั่น
มาเก็บภาพไว้ก่อน
มันสิแม่นก็เพิ่นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาก็เตรียมตัวเตรียมตัวนะครับพี่น้องเด้อผู้ที่มาแล้วบ่ท่านได้บ่ลงก็ได้ครับบ่เป็นหยังนั่งซะก่อน
ทางด้านที่มองเห็นนู้นเป็น น้ำตกครับ และด้านหลังไปนั่นก็จะเป็นภูหินเหล็กไฟข้างบนของนู้น
บ่เป็นหยังครับทางคณะกรรมการจะ
ดูสิครับเด็กๆวิ่งหยอกล้อกันสนุกสนานครับ
บ่
คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำบุญแล้วก็
เพิ่นบอกว่า3 โมง
ให้ลูกๆหลานวิ่งหยอกกันอยู่ในสวนนี้ก็
นี่ครับ แจ้งหลานก็ผมเลย
ดู
นี่เวลาเฮ็ด
แล้วก็มีความสุขครับตามอัตภาพ
เจ้าบริการด้านกองกฐินนี่ เอา
นี่ครับน้ำตกครับน้ำตก
ไปออกไปพี่น้อง
ท่านอาจารย์ชุมพลได้จัดไว้ อาจารย์ชุมพลนี่ หรือว่าชาวบ้านแถวนี้เรียกว่าอาจารย์เหมียงครับ อาจารย์เหมียงท่าน ก็มีความสามารถ
น้องก็
มีบารมี
ผู้นำชุมชน
ครับสร้างได้ใหญ่โตมโหฬาร
ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นนะค ก็สส
แล้วก็แพนให้ดูรอบๆสวนซะก่อน
ดนัยนะครับที่ท่านได้มา พบปะพี่น้องวันนี้ท่านก็กลับท่านมีภารกิจอื่นๆนะครับก็ขอขอบพระคุณ
ขนาดผู้ถ่าย ทำเดินเข้ามาก็ยังติดอกติดใจเลยครับสถานที่สวยจริงๆครับ
ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น
จัดได้สวยมาก
ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คณะกรรมการไม่ว่าจะเป็น
และก็นางรำที่จะ รำกฐิน ก็
โรงครัวของเรานะครับโรงทานด้วย
มาหาเก็บภาพไว้ เป็นที่ระลึกครับอันนี้เราก็จะแพนไปรอบๆแล้วก็
ท่านได้ นำทุกสิ่งทุกอย่างมา ให้พี่น้องกิน
ดูบรรยากาศของงาน
รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับท่านก็เดินทางกลับบางส่วนนะครับก็
อันนี้ก็จะเดินขึ้นไปทางกุฏิครับ นู้น งานก็จะอยู่ทางด้านนู้นแหละครับ แล้วก็จะเดินขึ้นไปนู้น
อำนวยความสะดวกให้พระคุณเจ้าด้วยญาติโยมนะครับ
ใกล้บริเวณงานแล้วก็จะเห็นผู้คนเดินขึ้นเดินลงครับไอ้ที่เดินมาก็จะเดินเข้ามาชมสวนแล้วก็
หัวโตเอารถมอเตอร์ไซค์ลงไปข้างล่างด้วยหัวโตอยู่ไหน
คนที่มาใหม่ๆก็จะเดินขึ้นไปทำบุญก่อน ก็จะเดินไปก็
เอารถไปลงไว้ข้างล่างด้วย
ใกล้บริเวณงานครับผู้คนเริ่มหนาตาขึ้น
ครับช่วงนี้ก็พี่น้องหลั่งไหลเข้ามา
ผู้คนเริ่มมากขึ้นแล้วครับเข้าบริเวณงานนี้
หลาย พื้นที่นะครับหลายจังหวัดหลายอำเภอนะครับ
หลายแต่หลายคนก็อิ่มบุญกันครับ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมใจที่ได้มาทำบุญทำกุศลกับ
ในจังหวัดอำนาจเจริญและก็นอกพื้นที่ จังหวัดอุบลราชธานีด้วย
วัด หินเหล็กไฟแห่งนี้ครับ
ส่วนสปป.
จาก
ลาวปีนี้
ทุกสารทิศครับ
พักเบรกนะครับก็เป็นห่วงอยู่
ถ้าไม่ติดโควิด สปป. ลาวครับชาวสปป.ลาวก็จะข้ามมาทำบุญแต่ช่วงนี้
ก็ท่านก็ได้ โทรศัพท์มาหาว่าเป็นห่วง
ข้ามไม่ได้ก็คงจะมี
นะครับท่านก็จะส่งปัจจัยทายทานมาทาง
จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดอุบล มุกดาหาร
อากาศอยู่
และก็อำเภอต่างๆในอำนาจเจริญมาทำบุญอันนี้พระสงฆ์
ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ปีนี้สปป.
ก็
ลาวเรา
จากวัดต่างๆก็มาร่วมทำบุญด้วย
ภารกิจโควิดนะครับ พี่น้อง
แล้วก็จะให้เห็นบรรยากาศในงานตอนนี้
ช่วงนี้ เอาให้เอามาเรียบร้อย
ที่จับกลุ่มก็คือนางรำครับเตรียมตัวที่จะไปฟ้อน
สำหรับวันนี้นะคะ
แห่กฐิน
ได้ รับความ
ทางด้านนี้ก็จะเป็นกองอำนวยการครับ
อนุเคราะห์จากเครื่องเสียงของ
มีพระคุณเจ้านั่ง
นพพรซาวรถแห่นะคะเพื่อนฝากประชาสัมพันธ์นะคะนั่งด้วยกันตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ให้นะคะเพื่อนบอกว่าประชาสัมพันธ์ให้ผมหน่อย
รอรับ แล้วก็อันนี้ก็ลงทานครับลงทานจาก ท่านใจบุญต่างๆเข้ามาทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในอำนาจเจริญใน
นะคะก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ท่านร่วมทำบุญในวันนี้นะคะ
อำเภอชนุมานก็มาออกร้าน
สำหรับวันนี้นะคะจะมีขบวนนางรำ
ลงทาน ให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานเยอะแยะเลยครับ
แม่พุทธรักษา นะคะมาร่วมนะคะคุณแม่พุทธรักษาภูย่านางนะคะประธานเครือข่ายพัฒนาการ
สองฝั่ง ได้รับประทานอาหารกันอิ่มเอมใจ ทำบุญแล้วก็
ท่องเที่ยวชุมชนภาคอีสานนะคะได้นำนางรำมาร่วมขบวนแห่100 กว่า
รับประทานอาหาร ครับเยอะแยะเลยนะครับ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะมีการแห่นะคะแห่
คนเยอะแยะเลยครับคนเยอะแยะเลยวันนี้ คนเยอะแยะมากครับมาทำบุญในวันนี้
หลังจาก พ่อแม่พี่น้องที่จากต่างอำเภอต่างจังหวัดได้มาเห็นได้มาทักทายกันคนที่รู้จักกันเป็นเครือญาติกันได้
รวมยอดก่อน แล้วก็มาแจ้ง
ทักทายกันเสร็จแล้วก
ครับก็ขอบ็พระคุณมาก
โฆษกก็เริ่มประกาศให้เตรียมตัวไป
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ตั้งขบวนครับเพื่อตั้งขบวน
เครื่องเสียงซาว
รวมกันครับไปรวมตั้งขบวนอยู่ที่ประตูทางด้านนู้นแหละครับทางด้าน
นะครับ วันนี้อำนวยความสะดวกทางเครื่อง ให้ประชาสัมพันธ์ให้
ตรงทางเข้ามาเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังทยอย
ญาติโยมพี่น้อง มาร่วม
เพื่อที่จะไปแห่เป็น
ทำบุญนะครับวันนี้ ก็ขอขอบพระคุณ
ญาติโยมพ่อแม่
กฐิน
มาก
พี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ
รวมนะครับแห่เป็นกฐินรวม ก็ทางโฆษกก็ประกาศเลยครับ
ประมาณอีก
น้อย
ประกาศว่า
ขณะนี้ก็3 โมงนะครับ
ให้เตรียมตัว ไปพร้อมกันที่หน้าประตูเพื่อจะตั้งขบวน
อีกประมาณ 40 วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนย้าย
ที่จะแห่ขึ้นมาทอดที่ด้านบนนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยลงไปแล้ว
ครับ ขออนุญาตนะครับลูกหลานนะครับบัดนี้เด้อ
แล้วก็นางรำครับนางรำก็ ไปเตรียมตัวตั้งขบวนแล้วครับนางรำก็ ไปตั้งขบวนแห่ที่หน้าประตูพร้อมที่จะแห่ขบวนขึ้นมาครับ แต่ทริปนี้เราก็จะปิดไว้แค่นี้ก่อนติดตามในทริปต่อไปครับ